สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้องเรียนประถมศึกษา
ห้องเรียนประถมศึกษา
การจัดการเรียนการสอนด้านอาชีพ ในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนเพื่อการประกอบอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความตระหนัก เห็นคุณค่าของตนเอง และเข้าใจความสำคัญของงานกับอาชีพ โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมลักษณะนิสัยที่จำเป็นต่อการทำงาน ให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ ทำงานจนสำเร็จ ฝึกทักษะพื้นฐานที่จะเชื่อมโยงสู่การทำงานในอนาคตปลูกฝังค่านิยมการทำงานตามศักยภาพ และความสนใจ เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของการทำงานเพื่อดำรงชีพ โดยสอดแทรกและบูรณาการในทุกรายวิชา โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้งานอาชีพที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ด้านอาชีพ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมและลงมือปฏิบัติจริง การตระหนักรู้ในอาชีพในระดับการศึกษานี้เพื่อให้มีความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพต่างๆ รวมถึงเส้นทางอาชีพ เห็นคุณค่าความสามารถของตนเองที่สอดคล้องกับอาชีพนั้นๆ การตระหนักรู้ในอาชีพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการตัดสินใจเลือกอาชีพที่เหมาะสมให้เกิดความสำเร็จในอนาคต